นี่รู้ไปใครกันเนี่ยฉันแค่มีความทะเยอทะยานในตัวเองฉันจะสร้างทีมขึ้นมาและทำให้โลกอยู่ในฟามือของฉันบาเซโรนาหรือแมดริลกแล้วก็แมนเชสเตอร์หรือมิลานเราจะค้นมันให้หมดสุดยอดเลยทั้งหมดนี่คือสมวสรของนักฟุตบอลเหรอเนี่ยตามฉันมา ฉันจะบอกทางไปสอบให้ตอนนี้ปไปฉันคือโค้ชของทีมโตเกียวซิตี้เอสเผยดิฟุกุดาเธอเสียหากอนาคตของฟุตบอลญี่ปุ่นขึ้นอยู่กับความสามารถของพวกเราแล้วก็เราก็จะพบกับมันอย่างแน่นอนหัวใจของฉันมาตื่นเต้นจนอยากระเบิดออาวาเลยจงไปดูซะให้เห็นด้วยตาของตัวเองดูเหมือนว่าฟุตบอลก็จะพลากเธไปจากฉันแล้วสินะฉันจะเป็นผู้เล่นมืออาชีพให้ได้อย่างแน่นอน ไม่ว่าความท้าทายจะเป็นอย่างไรฉันจะเอาชนะมันให้ได้ไม่มีที่ไหนมาะสมไปมากกว่านี้แล้วนายรู้ไหมว่านายนะ่ไม่มีพรสวรรค์เด็กคนนั้นต้องถูกขักนายไม่ได้มีค่ามากสินะโถไว้พวกแกนายเน่ไม่ควรอยู่ที่นี่ด้วยซ้ำใครมันจะไปยอมแพ้กันเล่าฉันจะไม่ยอมแพ้ฉันไม่ต้องการให้เกมมันจบแบบนี้ไม่ว่าจงพอสั์ใดก็สามารถก้าวข้ามได้หานักกีฬามุ่งมั่นที่จะก้าวข้ามมันจงจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ฉันสามารถทำได้พยายามเข้านะ มันนึกไม่มีอะไรมากไปกว่าความคิดฉัน I o e A S H I T o, ไอโอเออาชิโตะหมายเลข33มเดินทิ้งเงิวชนโตเกียวซิต,ตี้เอ็กเพเรลน